อุ่มไผ่ แฟมมิลี่สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคน แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาอ่ามาดักกบนะครับ พาพี่น้องมาซื้อลอบกบพี่น้อง หลังจากที่ผมไม่ได้คอยซื้อเลยเพราะว่า ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาพี่น้อง ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับนะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะ ก็ไม่ได้ออกคลิปอ่า มากเท่าไหร่นะ ไม่ได้ลงคลิปมากเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยมีเวลาครับ ช่วงนี้ทำงานนะ แล้วก็มันเป็นฤดูหนาวครับผมเลิกงานมาก็ค่ำเร็วด้วยนะ วันนี้มีเวลาแล้วก็มีเหยื่อนะครับ เหยื่อก็เป็น เป็นปลาเข็งพี่น้อง เป็นปลาหมอนะครับนะต้นคลิปที่ถ่ายให้ดูนั่นแหละครับนะเหยื่อที่เราจะมา ดักกบวันนี้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ เดี๋ยวจะดักให้ดูสัก อันสองอัน เดี๋ยวคลิปมันไหลยาวพี่น้องอ่ะโอเคไป โอเคมา เดี๋ยวดักตรงนี้แล้วกันครับ มีเนี่ย มีรอยเท้ากบนะ นี่ครับ นี่คือรอยเท้ากบนะครับเนี่ย รอยเท้ากบอ่ะโอเคเดี๋ยวลองดูครับ มันมาในเด้อปูเด้อยาเด้อ เดี๋ยวใช้อันใหญ่ดักเลยครับ มา เหยื่อของเราก็เป็นปลาหมอนะครับ เป็นปลาเข็งพี่น้อง เหยื่อเด็ดที่สุดแล้วครับ สำหรับการดักกบ ใส่สักสี่ตัว นี่สักสี่ตัวครับผม เฮ้ย โอ้โห ไปหมดแล้วมั้งเนี่ย อืม <laughs> งานเกือบเข้าครับนะ เอ้ย ไม่รู้ออกไปกี่ตัวแล้วครับ งานเกือบเข้า <laughs> ประมาณนี้ครับ หมายนี้นะเดี๋ยวน้ำมันก็ขึ้นครับผม ผมต้องดักเผื่อน้ำด้วย เพราะว่าดึกๆน้ำขึ้นครับหมายนี้ ก็ดักน้ำนิด นิดหน่อยนะครับน้ำนะ นะดักเผื่อน้ำครับหมายนี้นี่ นี่ก็ปิดไว้ครับ นี่ ประมาณนี้ครับนะ เรียบร้อยครับอันที่หนึ่งนะไปเดี๋ยวดักให้ดูอีกสักอันนึงแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยมาลุ้นด้วยกัน อันที่สองเดี๋ยวดักบริเวณนี้แล้วกันครับ ดักบริเวณนี้แล้วกัน อันนี้เดี๋ยวใส่สองตัวนะครับนี่ ใส่สองตัว มันมานี่เด้อปูเด้อยาเด้อ โอเคครับผม อันที่สองก็เซตไปเป็นที่เรียบร้อย <coughs> ประมาณนี้ครับ นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลุ้นด้วยกัน เดี๋ยวขอตัวดักก่อนครับ ติดตามนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง เฮ้ยหนาว มา ได้เวลาเบิ่งลอบกบของเราแล้วครับ ที่ผมต้องมาแต่เช้าก็คือ ผมยามลอบกบเสร็จแล้วผมต้องไปเฮ็ดงานต่อ อาบน้ำไปเฮ็ดงานต่อพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลา ก็เลย อ่า มาแต่เช้าเนี่ย ไป อากาศสีเย็นๆพี่น้องเอ้ย โอ้หนาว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  บ่เย็นละหนาวละ <laughs> ไป ลุยกันเลยครับ มาครับ ลุ้นลุ้นลุ้นมันมานี่เด้อปูเด้อหยาเด้อ โอ้โห มีแต่กระปูพี่น้องเอ้ย <laughs> ไป มีแต่ปูครับผม ต้องทำเวลาครับ ต้องทำเวลา ไป เบิ่งอันต่อไปครับ มันหมานี่เด้อปูเด้อหยาเด้อ มีครับผม นี่ มีครับผม แต่ว่าตัวบัวใหญ่พี่น้อง ตัวไม่ใหญ่ครับนี่ อ่ะเก็บก่อน กบหมานมาละตัวแรก <laughs> กบหมาน อ่ะนี่ ขออนุญาตเก็บครับ โอเคไป ดูตัวต่อไปครับ มันมานี่เด้อปูเด้อยาเด้อ ขอกบตัวใหญ่ๆ โอ้โห มีแต่กระปูพี่น้องเลย ตอนนี้ยามไปทั้งหมดห้าอันพี่น้อง ตอนนี้หากันได้กบตัวหนึ่ง <laughs> ไป เดี๋ยวขี่รถกันครับมันอยู่อีมองหนึ่ง แล้วค่อยไปลุ้นต่อครับเหลืออีกเจ็ดอัน เย็น และหนาวหนาวและเย็น มา อันที่หก เป็นยังไง อันที่หกมีครับหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มใสสวยๆครับนี่เอาเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะครับ อันที่หกกับแต้มที่สอง อันที่หกกับแต้มที่สองครับ ตะเวนขึ้นแหละพี่น้องเหลือมแจ้งละ โอ้โหโอ้โหเกือบไปฮะ เอาปลาเข็ง อื้อหือ ปลาเข็งน้อย นี่แต้มที่สอง ไป กะเฮาอยู่ วะ <laughs> สองแต้ม ก็ปีนี้ละ
กบน้อยกบหาม
<laughs> ก็ปีนี้ทั้งหมด
เมือง โอ้กบน้อยเออ
<laughs>
มันได้งามเลย
เออ
เข้าใจเอ็ดเนาะคนผู้หมวยเนาะ
<laughs> มา อันที่เจ็ดครับ ไปดูอันที่เจ็ด หนาวหนาว เป็นยังไงเนาะ โอเคครับพี่น้อง <laughs> ต้องขออภัยครับผมแบตกล้องผมมันเหมิด <laughs> ผมก็ไม่ได้เบิ่งแบตกล้องเจ้าของว่ามันเหลือจากเปอร์เซ็นต์ตอนออไปเมื่อเช้านี้ เดี๋ยวสรุปผลงานครับ นี่ ได้กบหกตัวพี่น้อง อันนี้ตัวใหญ่ได้นี่ นี่ตัวใหญ่ครับ นี่กบหกตัวก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จอยู่คลิปนี้กะอ่ะโอเค ผมต้องขอตัวลาพี่และน้องไปเสนี้ครับ จังพอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมฟ้าขอตัวไปอาบน้ำก่อน ต้องไปเอ็ดงานต่อ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ